ดาบ ไป วีไม่ต้องกดอะไรอุ๊ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Fun Obby Easy Saving สองร้อย บวกอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ เราจะมาต่อกันที่ด่าน สามสิบเอ็ด นะครับ stage ที่ สามสิบเอ็ด ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ได้เวลากระโดด นี่ นี่ อ๋อ นี่ต้องกระโดดห้ามโดนสีฟ้านะครับ นี่ อึบ อึบนี่ โอเค อันนี้อะไรอ่ะห้ามโดนเขียว น่าจะเขียวอ่อนนะครับ อุ้ย ว้าตาย โอ้ แล้วมาตายตรงนี้เลยเหรอ มาครับ โอเครอบนี้ไปฝั่ง ขวาบ้าง ตายอีกแล้ว โอเค พยายามตัว สบาย อุ้ยตรงนี้ นี่ห้ามโดนสีเหลือง ฮึบ ฮึบ อ่าฮึบ ฮึบ สบายมากครับด่านนี้ โอเค ด่านนี้ล่ะ นี่ ต้องเดินขึ้นไปไหนเลย ปึ๊บ ส่วนอันนี้น่าจะห้ามโดนสีดำนะครับฮึบ ไปอึบ อึบ อึบโอเคสบาย แล้วอันนี้ล่ะอึบ น่าจะได้ได้หมดนะอ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค ห้ามโดนสีชมพูนะครับ น่าจะ น่าจะใช่ ชัวร์เลยนั่นไงห้ามโดนสีชมพูไม่งั้นตก โอ้ยโอ้ยอันนี้ทางแคบมากอึบ อ้าวตาย ตายเฉยเลยอ่ะ อึบ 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 อึบโอ้ย สีแดงมันมาบังเนี่ย เออเกือบได้แล้ว เตรียมตัว อ้าวตาย ตาย อีกแล้วทุกคนครับบริวารบังผมถือบริวารซะเลยอุ้ยถือแล้วมันเหมือนมันปาตรงไหนก็ได้เลยเหรอ โอเค ถือซะเลยมาบังนักใช่ไหมใช่ไหมโอเคเนี่ยต้องถือ เอากลับ เด็ก อุ้ย อึบ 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 อึบโอ้ยด่านนี้สบาย อันนี้ล่ะ วาย กระโดดพลาด ตกเลย อึบ อ้าว เฮ้ยตก ตกอีกแล้ว อุ๊ย อาช ตรงนี้ต้องกระโดดอย่างเงี้ยเหรอ อึบวาย อึบ ตรงนี้ห้ามโดน อ้าวโดนแล้วตาย อึบ เอาตายอีกแล้ว โอเคตรงข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีย่าสบายทุกคนจำด่านตรงนี้ได้ไหมครับสีเหลืองๆตรงนี้จำได้ไหมครับที่เวลาเราเดินมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นอะ เดินแล้วอยู่ดีๆหายไปเลยตกใจมากเลยครับตอนนั้น ตรงนี้ บริวารไม่ต้องไม่ต้องมาบังนะสีแดงปึ๊บอ้าวค้าง ตายเลย รู้สึกว่าเราจะใช้ นี้ได้นะ อืมเพราะว่าผมใช้เลยดีกว่าจำคิว ไปนู่น แล้วยังไงต่อใช้ได้ไหม นี่เหรออู้กระโดดสูงมาก กระโดดอย่างสูงเลยโอ้โห วี ได้แล้ว <laughs> โอ้ใช้วิธีนี้ วี อ่ะ เกือบตาย วีป้าตายโอ้ย โอ้เมื่อกี้มันกระโดดสูงมากเลยอะ ไม่เป็นไรเอาออกได้ไหม โอเคเอาออกอึ๊บ ไปแล้ว อืมเอาออก โอเค อึ๊บ มันยังกระโดดสูงอยู่เลย โอ้ยยังสูงเลย นี่นะอึ๊บ อึ๊บ ว้า บโอเค รอดแล้ว นี้อ้าว เอาเฮ้ยอะไรอะ แล้วเราต้องกระโดดข้ามอย่างนั้นเลยเหรอ นี่เรามาฝั่งซ้ายนะครับลองมาฝั่งขวาดูบ้าง ปึ๊บ โอ้ได้ได้ได้แล้วนี้ต้องกระโดดไหม ไม่ต้อง ก็เดินอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว รู้สึกว่ามันจะสุ่มมาให้นะครับโอ้ เหมือนว่ามันจะสุ่มมาให้ว่าตรงไหน มันจะอยู่ได้ ตรงไหนมันจะล่วงโอ้ยอันนี้กระโดดข้าม ปึ๊บ อ้าวอ้าวตาย เฉยเลย ไป ห้ามโดนสีม่วงเข้มปึ๊บเอาตายอีกแล้ว เมื่อกี้ผมใช้ speed cube มานะครับไป อ้าวทำไมใช้ไม่ได้แล้วอะ เมื่อกี้ใช้มาแล้วก็เดินไปตาย งั้นเดี๋ยวเราจะใช้ใหม่ นะครับนี่ จิ้มไปแถวตรงนู้นเลย มามาดูกัน ว้าวอย่างเร็วเลยโอ้โห เดินเร็วๆพร้อมกับกระโดดไกลๆได้ไหมเนี่ย นี้เดินธรรมดาฉะนั้นเราก็ไป แล้วก็จัมคิวใช้ทั้งคู่เลยแล้วก็อึ๊บ เอาตาย เอาตายแล้วใช้ไม่ได้เลยต้องใช้ใหม่เหรอ มั้ง เตรียมตัวอุ้ย ตายเลยโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าใช้เลยอะ อ้าว เฮ้ยแล้วมันเกิดจุดเริ่มต้นอย่างนี้เลยเหรอแล้วเราต้องเริ่มใหม่เหรอ อ๋อ ลองลงดูก่อนตาย เอาหายหายไปเลยอ่ะอ๋อโอเคโอเค มันชอบไปเริ่มใหม่ตรงตรงจุดเริ่มต้นที่เราเล่นนะครับอึ๊บ เออึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอเค อึ๊บ นี่เนี่ย อึ๊บ อึ๊บโอเคได้แล้วได้แล้วอึ๊บโอเคอันนี้อะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ เอางง ห้ามโดนสีฟ้าเหรอ หรืออะไรอ่ะ ห้ามโดนตรงนี้เหรออ๋อโอเคใช่ใช่ละ โอ้แล้วก็เดินไปตรงๆไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามัน คือมันใหญ่อะครับเราต้องเดินแบบเฉียงๆเวิบ เวิบเอาตาย เราจะใช้เป็น jump cube นะครับ ไปเราจะโบยไปตรงนู้น โอเคแล้วก็กลับ ว้ายใหญ่ไปประมาณนี้ เอาออก ไปเลย ตรงนี้วี วี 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 วีเอาเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ซะแล้ว โอเคเดินได้แล้วเดินได้แล้วเมื่อกี้เดินไม่ได้อ่ะวีเอาตกตาย ใช้จำคิวไม่ได้เลยอ่ะ เตรียมตัวอึ๊บ เริ่มแล้วครับเริ่มคล่องแล้ว อึ๊บอย่าตายแล้วอย่าตายแล้วได้อย่าอย่าโอเคโอเคได้แล้ว อันนี้อะไร ห้ามโดนสีเขียว โอเคห้ามโดนเขียวอ่อน โอเคต้องกระโดดข้ามอย่างนี้อึ๊บ เอาตกอือหือตายอีกแล้วฮ่าฮ่า ได้แล้ว นี่ นี่อะไรกระโดด อึ๊บ อึ๊บอุ๊ยอันนี้ไม่ยากวายตก ลืมกระโดดอ่ะ อืม โอเคไม่ลืมละ อึ๊บ อึ๊บ ห้ามตายแล้วนะ โอเค นี่อะไร ลูกโอลูกบอลเดินไปเลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้อันนี้ลงไม่ยาก จบแล้ว อันนี้ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดน ยังยากเลย อึ๊บ อึ๊บ เอาไปตายตรงนั้นโอ้โห อดเลย รอบนี้เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมอุ้ยตรงนี้ได้ของ เตรียมตัวเอาดาบ ไป วี ไม่ต้องกดอะไรอุ้ย uncommon uncommon คือ มันไม่ปกติ มันไม่ใช่ของธรรมดา หมายถึงอะไร ไหน เราจะใช้ยังไงดี ไหนมาดูสิถ้าใช้ไปถึงตรงนู้นแล้วเราจะทำอะไรได้อย่างนี้โดน โดนแล้วตายเลยโอ้ย มันจะช่วยอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันจะไม่ช่วยนะครับลองอีกครั้งหนึ่ง โอเคไปฝั่งนู้น แล้วเราก็วืบ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร อู้ น่ากลัวอยู่เอือตายอีกแล้ว ตาย ตาดา ได้แล้ว โอ้ย อัดมาสิบนาทีแล้วเหลืออีกตั้งโอ้โหไรกี่ด่านอะสิบ สิบด่านโอ้โห กระโดดอันนี้ก็กระโดดข้ามไม่น่ายากอึบ อึบ อึบอ้าวตก เฉยรอบนี้เราจะไม่พลาดอ้าวพลาดอีกแล้วนี่ได้แล้ว อุ้ย ขึ้นมาเฉยเลย อึบ ไป วืบอันนี้อ๋ออันนี้กระโดดข้ามอุ้ยเอาตาย ตายอุ้ยแล้วหัวกระเด็นเลยอะเมื่อกี้โอ้ย อ้าว เริ่มใหม่ที่สระน้ำอีกแล้ว รอบนี้เราจะไม่ยอม น่าหวาดเสียวทุกครั้งเลย อันนี้อะไรอะเดินไปอย่างเงี้ยเหรออ้าว เฮ้ยมันต้องกระโดดบนต้นไม้ โอ้ยไม่รู้ก็ไม่บอกอ่ะ นิดเดียว แล้วก็ต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้ จำคิว ใช้ไปตรงโน่น ไป ไหนๆก็ใช้ได้ไม่มีวันหมดแล้ว ก็ใช้เลยอ้าวตาย มันต้องมี speed cube ด้วย jump cube ใช้ไปถึงนู่น และ speed cube ใช้ไปถึงนู่น มีรู้ไหม โอ้ speed ปุ๊บ ตกตกอีกแล้ว โอ้ยนี่เหลืออีกตั้งหกด่านนะ อัดมาสิบจะสิบห้านาทีแล้วอะ โอเคแบบนี้แหละไม่เป็นไร เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆทำทำไปเรื่อยๆและอันสุดท้าย โอเค อันนี้อะไรเดินแค่เดินขึ้น มันก็ไม่ได้โอ้อันนี้ก็ยากอยู่นะ ไม่ได้ง่าย เราต้องขึ้นฝั่งนี้ เดินมาฝั่งนี้ก่อน โอเค อุ้ยอุ้ยเริ่มถี่ขึ้นแล้ว อุ้ยตรงนี้ห้ามตกเลยนะ อย่าตายแล้วนะ โอ้ย อีกเยอะเลย อีกเยอะเลย ตรงนี้ล่ะโอ้โห ว้าย มีอีกไหม อย่ามีนะโอเคไม่มีละ checkpoint อืมมีอีก ด่านนี้อืออย่างยาวเลยโอ้โหสีเหลือง อย่าตายเลยนะ ฮึบ ฮึบฮึบ เดินไปเรื่อยๆฮึบ ฮึบเอาตายมา จะถึงสุดแล้วอยู่แล้ว มา ต้องไม่พลาดแน่แน่โอเค อย่าบอกนะมีอีกโอเคไม่มีละ อึ๊บ โอเค checkpoint checkpoint ของเรา โอ้โห กระโดด อีก อึ๊บ วาย ถอยถอยมา ตายอีกแล้วโอ้โหหัวหัวหลุด ไม่ไม่ตก อือหือ ได้เวลา อึ๊บ โอเค อุ้ย ไม่ต้องบัง อึ๊บ อึ๊บ ว้ายตกอือหือ ผ่านไม่ได้แล้วครับ ได้เหลือขึ้นบันได checkpoint เถิดอย่ามีอีกโอ้ โอ้ no โอเค ตายตายโอ้ยโอ้โหนิดเดียวอ่ะ โอเค เตรียมตัว ในการกระโดดโอเคได้แล้ว แล้วนี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่นี่มันหัว Roblox นี่นาลองซูมออกดูดินั่นไงนั่นมันตัว Roblox โอ้โห ดู แล้วดูหน้ามัน ซูมไป แล้วเราก็เดินไปฝั่งนี้ได้ไหม เดินไม่ได้เราตาย เราจะต้องเดินทางต่อ เฮิบ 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 โอเคตรงนี้ เฮิบ อือฮึ โอ้ยตรงนี้เสียวตกสุดๆไปเลยโอ้โหแล้ว ถ้าตายขึ้นมานี่เสียดายแย่เลย อ้าว ตายจริงๆด้วยหัวกระเด็นอีกแล้ว รอบนี้เราจะไม่พลาดอีกแล้ว ถอยถอย ถอยก่อนไปแล้ว อึ๊บ สี่ พลาดอีกแล้ว ฮ่าฮ่า อึ๊บ โอเคได้แล้วผ่านมาโอ้โหอันนี้แขนซ้ายแน่ๆเลย นั่นมีตัว Roblox อีกตัวหนึ่ง มีตัวไหนอีกตอนนี้เจอแค่สองตัว น่าจะมีอีกนะ แต่หาไม่เจอเลยครับ โอ้ยเสร็จแล้วก็ ลงไป เราต้องลงตรงนี้ โอ้ยถ้าถ้าลงพลาดนี่โอ้โห โอ้ตรงนี้ด่านนี้สบายด่านนี้ก็สบายปึ๊บ อู้ สบายเลยเดินเนี่ย อันนี้ก็กระโดด ไปตาย ตายอีกแล้ว โอเคครับวันนี้เลยมาหนึ่งด่านเล่นเพลินครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ครั้งหน้าเราต่อที่ด่านหกสิบสองถึงด่านเก้าสิบนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอุ๊ยตกเลย ไปแล้วครับ